มีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะคะที่มีชื่อว่า Focus on What Matters ค่ะ ทุ่มสุดตัวกับสิ่งที่ใช่ เขวี้ยงทิ้งไปถ้าไม่ใช่เรานะคะ เล่มนี้ค่ะจะทำให้เรารู้ว่าความสุขที่แท้จริงมันไม่ได้เกิดจากการที่เราต้องตอบสนองกับทุกความคาดหวังในชีวิตค่ะ แต่มันมาจากการยอมรับว่าความวิตกกังวลน่ะมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมนุษย์นะคะ แล้วเราเนี่ยจะเปลี่ยนความวิตกกังวลตรงนั้นเป็นการปล่อยวางได้ยังไงบ้าง หลายคนเข้าใจผิดนะคะ คิดว่าการปล่อยวางเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากเอามากๆค่ะ แต่นั่นก็เพราะว่าเราไม่รู้จักวิธีการปล่อยวางอย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ หัวใจหลักของการปล่อยวางไม่ใช่การทำตัวให้รู้สึกว่าเราจะต้องชินชา หรือการปล่อยวางให้ว่างเปล่านะคะ หรือการเห็นแก่ตัวค่ะ แต่มันเป็นการเข้าใจจังหวะการรับส่งของชีวิตนะคะ ว่าสิ่งไหนเราควรยอมรับ ควรให้ความสำคัญ แล้วสิ่งไหนที่เราควรจะปลดเปลื้องออกจากชีวิตไปค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะจะช่วยเตือนสติให้เราเนี่ยกลับมาโฟกัสกับชีวิตอย่างถูกวิธีค่ะ โดยเราใช้ปรัชญาที่เรียกว่าปรัชญาสโตอิกนะคะ ซึ่งเป็นหลักคิดโบราณนานนับพันปีแล้วค่ะ ปรัชญาเนี้ยค่ะจะช่วยให้ชีวิตของเราเนี่ยเกิดความสมดุลระหว่างการใช้ชีวิตที่ดีกับการรับมือกับปัญหาต่างๆในชีวิตประจำวันนะคะ โดยเนื้อหาในเล่มเนี่ยจะเป็นจดหมาย 70 ฉบับ 70 เรื่องราวแล้วก็ 70 แง่คิดค่ะ ที่เซเนกานะคะ นักปรัชญาสโตอิกเนี่ยได้เขียนถึงเพื่อนค่ะ เพื่อที่จะแบ่งปันแนวคิดในการใช้ชีวิต และก็นำมาประยุกต์เข้ากับเรื่องราวที่เซเนกาเนี่ยได้พบเจอนะคะ จดหมายทั้ง 70 ฉบับนี้เนี่ยมันจะช่วยจัดการชีวิตเราทั้งโลกภายในแล้วก็โลกภายนอก รวมแล้ว 11 ด้านด้วยกันนะคะ มีอะไรบ้างเราไปดูค่ะ นั่นก็คือด้านอารมณ์ความรู้สึกนะคะ การจัดการความคิด การรู้จักตัวเองได้ดีขึ้น การตัดสินใจในเรื่องต่างๆ การใช้ชีวิตได้อย่างเต็มอิ่ม การสร้างตัวตนของเราให้ดีขึ้นกว่าเดิม การไขว่คว้าหาความสำเร็จทางโลก การสร้างความมั่งคั่ง การจัดการอาชีพการงาน การอยู่กับผู้คน และการจัดการกับช่วงเวลายากลำบากของชีวิตค่ะ อ่านเล่มนี้แล้วนะคะ เราจะได้คำตอบกับตัวเองเลยค่ะว่า อะไรมันคือสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีความสุขอย่างแท้จริง อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต และเราควรทุ่มสุดตัวกับอะไร แล้วถ้าชีวิตมันไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่เราคาดหวัง เราจำเป็นต้องทุกข์ใจไหม หรือต้องทุกข์มากน้อยเพียงใด ทุกอย่างมีคำตอบอยู่ในเล่มนี้แล้วค่ะ